เจนเนียเนี่ยนะครับเขานั่งชิลอยู่ที่ริมหาดครับแล้วก็เจอสาวคนหนึ่งใส่ชุด Bikini สวยเลยเดินผ่านไปแต่สาวเจ้านะครับดันทำของตกแล้วก็ก้มเก็บนะครับทำให้เจนเนียเนี่ยได้เห็นภาพที่โอ้โหเขาบอกว่าเป็นภาพอุจาดตาแล้วก็ตกใจนิดหน่อยครับเขาไปเห็นขนในที่ลับ
Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่าย และใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด กับทัศน์ ทัพสุริ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Sum Up ทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดนะครับกับผมทัศน์ ทัพสุริครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางของ Connect the Dots เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Spotify Podcast ครับทาง YouTube แล้วก็ Spotify Podcast เนี่ยอย่าลืมเติม S แล้วก็ TH ด้วยนะครับจะได้หากันเจอเนาะวันนี้ครับชวนกันพูดคุยถึงเรื่องของแฟชั่นนะครับซึ่งเป็นแฟชั่นบนร่างกายด้วยเราเคยพูดถึงเรื่องรอยสักไปแล้วใช่ไหมครับแต่วันนี้มาอีกแบบหนึ่งเลยครับนั่นก็คือแฟชั่นอย่างการกำจัดขนนั่นเองครับก็จะมีอะไรบ้างกำจัดขนรักแร้กำจัดขนหน้าแข้งขนแขนอะไรอย่างเงี้ยครับมีหมดเลยหรือแม้แต่กำจัดขนในที่ลับด้วยที่เขาเรียกกันว่า Brazillian Wax ครับรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วไอ้เจ้า Brazillian Wax เนี่ยมันไม่ได้ดังมาจากบราซิลนะครับแต่เขาดังมาจากที่อื่นเท้าความไปไกลเลยตั้งแต่สมัยก่อนนู้นน่ะมนุษย์เราอะครับไม่เคยมีปัญหากับการมีขนบนร่างกายมาก่อนนะครับชาติที่มีปัญหากับเรื่องขนบนร่างกายเนี่ยจะเป็นชาติตะวันตกซะมากกว่านะครับโรมันเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเขาก็จะมีวัฒนธรรมในการกำจัดขนกันเพื่อเนื้อตัวที่เกลี้ยงเกลาเนาะแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของความนิยมของเขาในสมัยนั้นด้วยจนมันเป็นหนึ่งใน beauty routine นะครับของสาวๆโรมันสมัยก่อนนะครับ beauty routine ของเขาเนี่ยจะมีอาบน้ำทำความสะอาดปากกำจัดขนด้วยนั่นเองครับแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขายังไม่ได้กำจัดขนตรงที่ลับกันนะครับเขากำจัดแค่ขนนอกร่มผ้าครับถ้าใครเคยไปตามพิพิธภัณฑ์นะครับหรือเห็นตามรูปปั้นกรีกโบราณอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยังมีขนตรงที่ลับกันอยู่แม้ว่าเขาจะมี beauty routine ที่จะต้องกำจัดขนใช่ไหมล่ะครับเขาจะกำจัดขนแค่ขนนอกร่มผ้าเท่านั้นครับส่วนไอ้ขนตรงที่ลับเนี่ยเขาไม่ได้โกนออกแล้วถามว่าทำไมมนุษย์เราถึงเริ่มโกนขนตรงที่ลับกันการโกนขนตรงที่ลับเนี่ยมันเริ่มมาจากแฟชั่นอย่างชุด Bikini ครับมันก็จะเห็นตรงนั้นค่อนข้างเยอะคือชุด Bikini เนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมาจากดีไซเนอร์ชาวฝรั่งเศสในปี 1946 โดยทั่วโลกเนี่ยหันมาฮิต Bikini กันตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในช่วงปี 1950 นี่นะครับสาวมั่นหลายคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะใส่ Bikini กันเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่เคยมีแฟชั่นไหนบนโลกที่เราจะนุ่งห่มน้อยชิ้นในที่สาธารณะแบบนี้จนการมาถึงของ Bikini นะครับโดย Bikini ในยุคแรกๆเนี่ยก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างตัวใหญ่ครับปกปิดค่อนข้างจะมิดชิดเลยทีเดียวจนมาเจอวิวัฒนาการของแฟชั่นเนี่ยก็ทำให้ Bikini นะครับมีขนาดที่ค่อยๆเล็กลงเรื่อยๆครับ จนใส่ไปใส่มาเนี่ยขนตรงนั้นมันโผล่ครับผมเขาก็เลยรู้สึกว่าใส่แล้วมันไม่สวยครับแล้วก็ถือว่าเป็นขนนอกร่มผ้าแล้วนั่นเองทำให้การกำจัดขนในที่ลับเนี่ยมันเริ่มขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ครับซึ่งในประเทศบราซิลนะครับเป็นประเทศหนึ่งที่เรียกได้ว่ามีการใส่ Bikini กันในชีวิตประจำวันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วทีนี้เนี่ยจะมาโกนทุกวันมันก็ใช่เรื่องครับเพราะว่ามันไม่สะดวกทำให้เขามีสิ่งที่เรียกว่า BikiniWax เกิดขึ้นครับนั่นก็คือแว็กซ์แค่ขนเฉพาะส่วนที่มันเกินออกมานอกร่มผ้าของ Bikini นั่นเองแต่ไปไปมาๆนะครับ BikiniWax มันก็มีปัญหาของตัวมันเองครับปัญหาที่ว่านี้นะครับถูกสะท้อนผ่านสาวบราซิลที่ชื่อว่าเจนเนียพาดิลล่านะครับช่วงทศวรรษปี 1970 นะครับเจนเนียเนี่ยนะครับเขานั่งชิลอยู่ที่ริมหาดครับแล้วก็เจอสาวคนหนึ่งใส่ชุด Bikini สวยเลยเดินผ่านไปแต่สาวเจ้านะครับดันทำของตกแล้วก็ก้มเก็บนะครับทำให้เจนเนียเนี่ยได้เห็นภาพที่โอ้โหเขาบอกว่าเป็นภาพอุจาดตาแล้วก็ตกใจนิดหน่อยครับเขาไปเห็นขนในที่ลับของสาวคนนั้นเนี่ยซึ่งมันอยู่บริเวณด้านใต้เพราะว่า BikiniWax เนี่ยเขาก็จะแว็กกันแค่ด้านหน้าใช่ไหมครับด้านใต้เขาไม่ได้ไปสนใจอะไรมันเพราะคิดว่าคนไม่เห็นทีนี้เจนเนียเนี่ยก็เลยเพิ่งมาค้นพบว่าเฮ้ยมันมีขนตรงนี้เหมือนกันเหรอเจนเนียก็เลยกลับบ้านครับแล้วก็ไปส่องดูของตัวเองก็ปรากฏว่ามันมีจริงๆแล้วก็กังวลว่าเวลาที่ตัวเองก้มทำนู่นทำนี่หยิบนู่นหยิบนี่เนี่ยคนอื่นจะมาเห็นเหมือนกันแล้วก็กลัวว่ามันจะดูไม่ดีทำให้เจนเนียเนี่ยเขาไปหาร้านต่างๆนะครับเพื่อขอรับบริการแว็กซ์ขนตรงนั้นด้วยก็ไม่มีร้านไหนในบราซิลที่ยอมทำให้ครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะทำกันแค่ BikiniWax เท่านั้นแหละสุดท้ายเจนเนียก็เลยตัดสินใจแว็กซ์เองซะเลยครับเจนเนียตัดสินใจแว็กซ์ตั้งแต่บริเวณก้นนะครับมาจนถึงหัวหน่าวเลยซึ่งบอกเลยว่าตอนนั้นมันก็ค่อนข้างสุดโต่งมากๆเลยครับแต่พอทำแล้วเนี่ยโหเจเนียบอกว่าชอบมากได้ผลที่ดีเกินคาดก็คือนอกจากเขาจะรู้สึกโล่งสบายแล้วสามีของเจเนียเองยังบอกว่าดี very good ชอบมากๆเลยครับแต่ก็จะเห็นได้ว่าการแว็กซ์แบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็เกิดขึ้นที่บราซิลนี่แล้วทำไมมันถึงไม่โด่งดังที่บราซิลล่ะเหตุผลของเรื่องนี้ก็คือว่าเจเนียเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในครอบครัวที่มีลูกสาว7คนครับทีนี้ทั้ง7คนเนี่ยเขาก็ต่างย้ายไปหางานทำกันที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาไปทีละคน2คนอะไรเงี้ยครับโดยการที่เขาเข้าไปในสหรัฐอเมริกาช่วงแรกๆเนี่ยเขายังไม่ได้ภาษาครับทำให้งานที่เขาทำได้เนี่ยก็จะเป็นงานบริการในร้านเสริมสวยนั่นเองทีนี้พอพี่น้องเขาค่อยๆทยอยมากันจนครบ7คนเนี่ยด้วยความที่มีประสบการณ์แล้วสะสมเงินทุนเอาไว้มากพอแล้วในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเปิดร้านของตัวเองครับแล้วก็ตามประสาของช่างเสริมสวยครับเวลาทำผมให้ลูกค้าคุยกับลูกค้าไปด้วยเมาไปเรื่อยครับเจนเนียเองก็เลยเล่าถึงเรื่องการทำแว็กซ์ตั้งแต่ก้นถึงหัวหน้าของเขานะว่าเกลี้ยงเกลาขนาดนี้เนี่ยมันโล่งมันสบายมากและที่สำคัญก็คือสามีชอบทีนี้ลูกค้าก็บ้าจี้ครับอยากทำบ้างขอทำตามเลยครับแล้วก็ใช้บริการ Brazilian Wax เป็นคนแรกนั่นเอง พอทำเสร็จครับลูกค้าเขาก็รู้สึกชอบเหมือนกันครับแล้วก็เอาไปเล่าปากต่อปากครับทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับทำให้เหล่าสาวไฮโซนะครับดารานางแบบต่างๆเนี่ยเข้ามาใช้บริการนี้เหมือนกันกลายเป็นบริการลับของร้านไปเลยครับพอเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับคนก็เริ่มเรียกตามสัญชาติของสาวๆที่ให้บริการนี้ว่า Brazillian Wax นั่นเองครับไปไปมาๆครับ Brazillian Wax กลายเป็นวัฒนธรรมของไฮโซชาวนิวยอร์กเฉยเลยในช่วงกลางทศวรรษที่ 1990 นะครับ แล้วก็ได้ไปโผล่ในซีรีส์เรื่องดังอย่าง Sex and the City ในซีซั่น 3 EP ที่ 14 นะครับ ทีนี้ก็เลยดังไปทั่วโลกเลยครับ แล้วก็กลายเป็นธรรมเนียมการมีขนหมออ้อยที่เกลี้ยงเกลาในหนังโป๊อเมริกันด้วย ถ้าใครเคยรับชมมาบ้าง หรือว่าเคยสังเกตเนี่ยก็จะเห็นว่าในหนังผู้ใหญ่ของอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะโกนขนตรงที่ลับเกลี้ยงเกลาเลยครับทำให้มันปลดล็อกแฟชั่นอย่างหนึ่งตามมาด้วยที่เป็นขั้นกว่าของ Bikini นั่นก็คือ G-string นั่นเองพอ Brazillian Wax นะครับเริ่มแพร่หลายไปทั่วโลกเนี่ยมันก็ไปที่ออสเตรเลียด้วยเหมือนกันครับ การเข้าไปในออสเตรเลียของ Brazillian Wax เนี่ยมันไม่ได้เกิดประโยชน์แค่เรื่องของแฟชั่นเท่านั้นครับ แต่รู้ไหมครับว่ายังเกิดประโยชน์ทางการแพทย์ด้วย เกิดประโยชน์ทางการแพทย์ได้ยังไง นั่นก็เป็นเพราะว่าคลินิกโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เขาได้สังเกตว่าในช่วง 10 ปีหลังจากการเข้ามาของ Brazillian Wax เนี่ยตัวโลนเนี่ยที่อาศัยอยู่ตรงขนในที่ลับของผู้หญิงเนี่ยแล้วก็จะคอยดูดเลือดมันหายไปครับ เพราะว่าในช่วงระยะเวลา 10 ปีเนี่ยไม่มีใครที่มาหาหมอที่คลินิกเพราะอาการของตัวโลนเลย ที่เป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าสาวๆเนี่ยเขาพากันแว็กซ์กันเกลี้ยงจนตัวโลนมันไม่มีที่อยู่นั่นเองครับ จนเว็บไซต์บูมเบิร์กนะครับถึงกับแซวว่า Brazillian Wax เนี่ยทำให้ตัวโลนมันกลายเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ไปเลยนั่นเองครับตัดภาพมาในปัจจุบันนะครับแม้ว่า Brazillian Wax จะเคยได้รับความนิยมและก็แพร่หลายมากๆเนี่ยแต่ผู้หญิงยุคใหม่ในโลกตะวันตกที่เขานิยมความเฟมินิซึมมากๆเนี่ยเขาก็มองว่าการต้องกำจัดขนเนี่ยเป็นผลมาจากปิตาธิปไตยครับผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรไว้ขนได้อย่างอิสระแต่จริงๆแล้ว Brazillian Wax มันไม่ได้เกิดจากความชอบของเพศชายด้วยซ้ำมันเกิดจากความชอบของผู้หญิงล้วนๆครับเพราะย้อนกลับไปเนี่ยเจนเนียเองนะครับตอนนั้นเขาก็รณรงค์ให้ผู้ชายเนี่ยทำ Brazillian Wax ด้วยเหมือนกันครับแล้วก็คิดว่าการกำจัดขนในเพศชายเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากๆด้วย ก็เหมือนจะจริงครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยมันเหมือนกับกลับหัวกลับหางไปหมดแล้วครับ ผู้ชายทุกวันนี้ผู้ชายรุ่นใหม่นะครับเริ่มหันมาสนใจการกำจัดขนในบริเวณต่างๆของร่างกายมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่การโกนหนวดเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการกำจัดขนรักแร้ ขนขา ขนหน้า หรือขนแขนด้วยซ้ำครับ เพราะว่าผู้หญิงในยุคใหม่ๆเนี่ยเขาชอบผู้ชายแบบ look clean clean look สะอาดสะอาดแบบดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับ Brazillian Wax แม้ว่าจะไม่ได้โด่งดังมาจากบราซิลเนี่ย แต่ก็เกิดจากคนบราซิลนี่แหละครับ แล้วก็โด่งดังแพร่ขยายเป็นเทรนด์ที่ฮิตกันไปทั่วโลกเลย แม้ว่าทุกวันนี้เนี่ยจะเริ่มเป็นเทรนด์ที่สลับขั้วจากความนิยมในเพศหญิงเนี่ยไปสู่เพศชายมากขึ้นแล้ว แต่ถึงอย่างไรก็น่าติดตามครับว่าเทรนด์เรื่องของการกำจัดขน หรือว่าแฟชั่นเรื่องการกำจัดขนไว้ขนเนี่ยมันจะมีวิวัฒนาการต่อไปอย่างไรได้อีก แล้วมันจะไปสุดที่ตรงไหน หรือว่าต่อจากนี้จะมีแฟชั่นบนร่างกายแบบไหนที่เกิดขึ้นมาอีก ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ และนี่คือทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันใน Sum Up EP นี้ครับผมทุกเรื่องธุรกิจเข้าใจง่ายและใกล้ตัวคุณกว่าที่คิดกับผมทักษ์ ทัพสุริ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปในทุกช่องทางของ Connect the Dots นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ